ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกเหล็กนะครับ เหล็กเขาก็จะมีตัวอย่างมา ให้ดูว่าเราจะเลือกตัวไหนอันไหนชิ้นไหนครับ ราคาต่อหน่วยก็จะมีให้สมมติอย่างนี้นะครับ จะเป็น38คูณ38หนา 1.1 มิลนะครับ จะเป็นเหล็ก กัลวาไนซ์เหลี่ยมนะครับ ราคาต่อชิ้น ที่ 6 เมตรครับอยู่ที่ 230 บาท ส่วนค่าตัดต่างหากครับจุดละ 20 บาทนะ ก็จะเป็นเหล็ก มันจะเป็นเหล็กแป๊บดำ นะ จะมีมา ตามยี่ห้อตาม แล้วแต่สเปคขนาดนะครับ อันนี้จะเป็น TMS 32คูณ32 1.4 215 บาท ความหนา 1.4 ครับ 215 บาทเป็นกัลวาไนซ์เหมือนกันนะ38 ครับอยู่ที่ 255 นะครับ หนา 1.4 ตัวนี้นะครับผมจะแพงกว่านิดนึงครับ นี่จะเป็นวัสดุไม้นะครับ เป็นไม้เคลือบไม้อัดต่างๆนะ top ของ โต๊ะ reception ของเราจะเป็นสีขาวนะครับ จะเอาอะไรทำดี เดี๋ยวดูวัสดุไว้ก่อนแล้วนำเสนอนะครับ นี่เป็นโซนไม้อัดไม้ ฝาเชอร่านะครับผม ทำสีทำอะไรเรียบร้อยแล้วก็มีนะครับ สำหรับพี่ๆช่างท่านไหน มีไอเดียยังไงก็แนะนำเข้ามาได้นะครับในคอมเมนต์นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็ติดตามเราเรื่อยๆครับผม EP ต่อไปเรานำเสนอการทำงานไป จนกว่าจะเสร็จนะครับ โดย ช่างประจำบ้านครับสราวุธ เฮ็ดซูแนว ทำทุกอย่างเลย ตั้งแต่ ไฟประปากวาดล้างถ้วยล้างจานครับ อันนี้ก็โอเรนเคนเป็นแผ่นพาร์ทวูด ขนาดเท่าไหร่นะ15 มิลความหนา15 มิลนะครับ อยู่ที่ 1.2 คูณ 2.4 เมตรนะครับ สีขาวก็คือเป็นไม้อัดแผ่นหนึ่งนะครับ ก็เป็นสีขาวนะแกอยากได้สีขาวนะครับ เป็นแผ่นพาร์ทวูดนะครับ สีขาวนะ เข้าท่านะเนี่ยไม่ต้องทำสีให้มันลำบากนะครับ เอาไปทีเดียวจบเลย แต่มันหนากว่านี้ได้ไหมอันนี้15 มิลครับ15 มิลก็เซนครึ่งนะครับ น่าสนนะครับแผ่นพาร์ทวูดนะครับ <coughs> จบการรายงานแค่นี้ก่อนเนาะ